นะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุด คือทางเข้าของ อุทยานหวงหลงหรือว่าอุทยานมังกรเหลืองนะครับดังนั้นเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาก็จะมาลงรถกันจุดด้านหน้าอุทยานเลย แล้วก็ จะเดินทางเข้าไปสู่ด้านในที่ใช้เวลาเดินทาง ท่องเที่ยวเนี่ยเส้นทางเดินทางก็ระยะทางทั้งหมดก็ประมาณร่วม 4 กิโลเมตร ด้านข้างๆก็คือตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศสำหรับซื้อตั๋ว นี่ก็คือแผนที่ที่ จะเดินทางเข้าไปในอุทยานหวงหลงนะครับตอนนี้เราจุดแรกนะครับก็คือจุด ข้างด้านหน้าตรงนี้แหละฮะที่เราจะเดินทางเข้าไป ตาม ทางที่เป็นขีดเป็นขีดนะครับแล้วก็จะมีบึงน้ำที่อยู่ข้างบน เราเดินจนไปถึงล่างสุดถึงบึงที่ด้านอยู่บนสุดนะฮะ ที่นี่ก็คือ อุทยาน ถ้าเกิดว่าใครมานั่งกระเช้ามาก็ อันนี้ก็คือสถานีกระเช้าที่อยู่ด้านบนนะครับนั่งกระเช้าก็ สถานีกระเช้าก็อยู่ด้านล่างนะครับใครนั่งกระเช้า ขึ้นก็ ได้เลย แต่จริงๆแล้วที่นี่นะครับก็แนะนำว่าเราก็ต้องมา เดินตามเส้นทางพวกนี้แหละฮะเดินทางขึ้นไป นะครับหรือว่าเดินขึ้นในความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะถึง 4,000 เมตรครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทดลองเดินดูนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะ ขึ้นไปถึงจุดชมวิวข้างบนสุดแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาลงกระเช้าก็ลงได้แต่ว่าเส้นทางในการเดินทางลงกระเช้าเนี่ยเดินไปที่กระเช้า โอเค
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราเดินทางสู่ หวงหลงนะครับ หวงหลงเนี่ยแปลเป็นไทยก็คือมังกรเหลืองนะครับทำไมตั้งชื่อเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอุทยานนี้เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นอุทยานที่โดยธรรมชาติเลยนะฮะสูงจากระดับน้ำ เฉลี่ยกันอยู่ที่ประมาณ 3,500 เมตรขึ้นไปนะครับ แล้วในนี้มีอะไรนะครับ จะมีทะเลสาบ ทะเลสาบอะไร คือพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองแต่ว่าน้ำเนี่ยที่อยู่ในทะเลสาบเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวและสีฟ้า ที่เป็นที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะครับ แล้ว ในนี้เนี่ยนะฮะ เป็นบริสุทธิ์จริง ๆ ที่ สูงขึ้นมาจากระดับน้ำทะเล 3,500 เมตรขึ้นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างในเราจะได้ชมวิวนะฮะที่เป็นธรรมชาตินะฮะ ของอุทยานนี้นะครับ แล้วอุทยานนี้เนี่ยห่างกับอุทยานจิ่วจ้ายโกว เนี่ยนะฮะมีอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะนั่งรถทั่วๆไปนะฮะ ระยะทางเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ150 กิโลนะครับ ครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยเรากำลังมาถึงที่หน้าประตูหวงหลงนะครับ แล้วตอนนี้อยากจะอธิบายให้ทุกท่านฟังหน่อยว่า แผนที่หวงหลงเนี่ยทั้งหมดจะเป็นยังไง วิธีการเที่ยวที่หวงหลงเนี่ยก็จะใช้วิธี มันจะมีอยู่2วิธีวิธีแรกนะฮะก็จะเป็นเดินไป ตรงนี้เราจะอยู่ที่ตรงนี้จะอยู่ที่หน้าประตูของหวงหลง แล้วเราสามารถเดินข้ามบันไดนะฮะตลอดเส้นทางนะฮะจนไปถึงที่สูงสุดนะฮะที่เป็นวิวที่สวยสุดทะเลสาบที่สวยสุดที่หวงหลง แต่ว่าตรงนั้นเนี่ย จะเป็นสูงสุดนะฮะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 4,200 เมตรนะครับอันนี้เป็นวิธีแรก แล้วในระหว่างทางจากทางเข้าไปถึงที่สูงสุดเนี่ยฮะเราจะมีทะเลสาบ เดินผ่านชมได้เรื่อยๆนะครับแล้วท่านใดที่มีอาการโรค อาการที่ราบสูงนะฮะท่านใดที่เดินไหวแค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะไม่จำเป็นนะฮะต้องเดินขึ้นไปที่สูงสุดนะฮะแล้วตอนนี้ยังมีวิธีที่สองก็คือเราต้องนั่งกระเช้านะฮะทุกท่านดูเส้นสีฟ้านะครับ ก็ที่อยู่ในแผนที่แล้วเส้นนี้เนี่ยนะฮะซึ่งเป็น เราจะนั่งกระเช้าเนี่ยฮะขึ้นไปถึงที่สูงสุด แต่ว่าไปถึงที่สูงสุดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าถึงข้างบนแล้วปุ๊บเจอเลยทะเลสาบนะฮะไม่ใช่เราต้องรออยู่เราต้องลงจากกระเช้าแล้วเราต้องเดินอีกประมาณ2กิโลนะฮะอีกประมาณ2กิโลกว่าจะได้ถึงที่ทะเลสาบใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเป็นวิธีไหนเนี่ยนะฮะต่างก็ต้องใช้เวลาเดินประมาณ 3-4 ชั่วโมง และระยะทางเดินประมาณ 4 ชั่วโมงขึ้นไป4กิโลขึ้นไป และ เราจะทั่วๆไปนะฮะเราจะแนะนำว่าให้ใช้วิธีเดินนะฮะไม่แนะนำว่าให้ใช้กระเช้านั่งกระเช้าขึ้นลง เพราะว่าอะไรเพราะว่า เรานั่งกระเช้าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยข้างบนออกซิเจนยิ่งเบาบางกว่าข้างล่างนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยก็จะรู้สึกว่ายิ่งยากกว่า ปกตินะครับขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือทางเดินที่เข้ามาในอุทยานหวงหลงนะฮะ ก็จะเป็นทางที่ดีนะฮะช่วงเริ่มต้นช่วงแรกของ เส้นทางเนี่ยถือว่า ดีมากนะครับเป็นทางที่ ปูด้วยไม้เดินสบายนะฮะไม่ชัน สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยป่าสนนะเป็นป่าสนภูเขา ตอนนี้ก็คืออยู่ในระดับของประมาณสัก 3,300 เมตร นี่ก็คือเส้นทางที่ เดินทางในอุทยาน หวงหลงนะครับ ซึ่ง วิธีการล้วงรู้ความแห้งแล้งของหวงหลงก็คือมาดู
哎，你好，我那个康威泰国
น้ำที่อยู่ในแอ่งเล็กๆ
那个我想麻烦问下，这两天你们神仙池有没得水哦？
แต่ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับน้ำก็เลยไม่มี
有水哇！我这哈儿在黄龙，我在带3个客户，你能帮我跟他们联系一下啊？我哈儿可能2、3个小时以后我下去，在你们那儿，你们那个景区几点钟关门哦？啊。